ผมสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทีมงานมหาเฮงครับผมโดยช่องมหาเฮงพาม่วนครับ เอาใครที่รอพี่น้องพระธุดงค์ไม่ลงช่องเนาะอย่าลืมเด้องวดนี้ ก่อนหน้านั้นก็59ครับ159ออก59เนาะงวดล่าสุด3ตัวแตกครับ ไหมาจังสี่พี่น้อง3ตัวแตกสลับครับผม เอางวดนี้ กำลังเดินทางมาพี่น้องบ่รู้ว่าจะฮอดง่ายบ่ฮอดง่าย อันนี้ของเก่าครับผม เนาะ ตัวอย่างครับผมงวดนี้รอติดตามอย่าพลาดครับผมสำหรับพระธุดงค์ไม่ลงช่อง รอติดตามไปพร้อมๆกันครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วพี่น้อง โอ้ยมาแล้วครับผม มาแล้วครับผมมาแล้ว โอ้ มาแล้วพี่น้อง ปาดโทษปาดโทษ โอ้ แต่งตัวรอมาเลยมือนี่พี่น้อง โอ้ ปะโทปะโท แต่งตัวรอมาเลยมือนี่พี่น้องเอ้ย
รอใส่เขาว่าเอาคนรอลงกล่องเลยเขาว่า
เฮ้ ว่าเลยก่อน
เอาคนรอเอาคนรอคนรอลงกล่องแน่เอากีฬาลงกล่องเลย
อย่าเอาผู้ขี้ได้ลงกล้องไหนตี เอาผู้แต่งตัวดีๆลงกล้องไหนตี
ว่าแต่ตายรอลงแน่เอากีฬาลงในกล่อง
โอ้ยก็คนหาอยู่หากินเนาะ คนหาอยู่หากินคนทำงานเนาะ มันเลือกบ่ได้พี่น้อง เลือกบ่ได้ไปทำงาน เป็นตั้งใดบาทนี่คนรอทั้งประเทศแล้วเด้อันนี้
จะขึ้นทั้งหมด600,000 กว่าเลยขึ้น
ฮะ
600,000 กว่าเงิน
บุญ
600,000 กว่า
ป๊าดนี่600,000 กว่า
มันหน่อยแต่ทำไม
ติปกติหลายก็หันติ
บอกว่ากับมันหน่อยอยู่ทำมันหน่อยอยู่
โอ้ป๊าดบ่ธรรมดาดิ
คนมาหลายคนมาหลาย
อ๋อเศรษฐกิจเนาะมันขึ้นด้วยโอ้ได้600,000 กว่า ท้ายยอดเป็นจังไดท้ายยอดเพิ่น รู้จักบ่
เดี๋ยวผมจะมา600,000 กว่านี่แหละมันจะ
ตีโอ้ยอดบ่ได้ติ โอ้บาดนี้พี่น้องเอ้ยแพ่งเสียงอีหยังเนาะบาดนี้ เออ คือคืนอยู่ทางพุ่นก็ได้บ่รู้ว่าจะยินสิบ่เนาะ เอาพี่น้องเป็นจังไดบาดพี่น้อง FC รอคอยได้อยู่เด้ ฮะเปิดพร้อมเปิดไปกระติบเขาฮะ
เปิดมา
ได้มาแล้วบ่ โอ้ ได้เนื้อกินมาพร้อมติ
อืม
ปะโทปะโทปะโท โอ้มีหยังไหนมากิน
โอ้ตัว
โอ้ ปุ่นห่อฮอดแก้วฮอดอันแคบหมูพี่น้องห่อเข่า
หมูตัว
โอ้เป็นนี่นะบ่
เหยียบไว้กัน
ฮะ
เหยียบไว้เด้อ
โอ้ ใส่กระติบเข่ามานี่สายา เปิดกระติบข้าวพี่น้อง
หากินน้ำเขาอีกที
หากินน้ำเขาเลขจังสิเขาเพิ่นว่า ปูยัดไห้มาพี่น้องเขายัดมาสองงวดแล้วเขาสองงวดแล้วเด้เนี่ย เนาะ เป็นไง ร้อยเบิ่งไป
ไม่ใช่เมืองเหนียวใช่ไหมนี่เนาะ
เฮ้ย ว่ามันร้อยอักก็แวะข้างทางนำนวลก้อนหมูแล้ว
ตีไปแล้วตีสอง
ตีเอ้าตรงเลขแม็กบ่
ตีไปหลายมือแล้ว
ตีเอามาตรงกันตีใส่
เดี๋ยวก่อนว่า42มัน
งวดว่าหันกันที่ว่าลงทุนไปละ300คูณ200
ไม่เขาใช้150 บาทนึงเนาะ
โอ้ย
เขาไม่ลงหาย
เอ้า ใส่เป็นยังไงมักบ่ตัวใดสู้ดู สู้ดู
นั่นเด้
เอา พี่น้อง เห็นกันไหม โอ้ เอาสู้มึงเด้อพี่น้องเด้อ ป้าโทษป้าโทษ
มาเก่าตัวตี
เอาเรียกยังที่เป็นสันบาทนี่
เด็กไทยตัวเป็นเด็กเล่าเนาะ
เอาสิ กระดาษแผ่นใหญ่กว่าเก่า
เราเป็นตั้งจำจอได้เห็นครับ
กระดาษแผ่นใหญ่กว่าเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมก็คือ2ตัวมี2คู่พี่น้อง2ตัวมี2คู่
บ่ล่างบ่
ฮะคิดว่า
ล่างบ่
โอ้เพิ่นให้กันบ่เหรอ
บ่กันแล้วบนล่างไม่ถึงแล้ว
ที่
บ่กันบ่เกินแล้ว
เอาจูเทียผู้เทียเพิ่นจะให้มาก็คือ แผ่นน้อยเฉพาะเพิ่นไอ้แผ่นใหญ่มา
มันหยอดมันบ่
เนาะ จูเทียเพิ่นจะให้มาแผ่นซ้ำนี่พี่น้องงวดว่าหันเพิ่นให้มาแผ่นซ้ำนี่เห็นบ่นี่
สงสัยไม่มีเงินซื้อกระดาษเนี่ย
<laughs> เพิ่นให้มาแผ่นน้อยๆนึงแต่ว่าบาดนี้
บุญแล้วเนาะ มือเราก็ไหลไปซื้อกระดาษแค่นี้เองตัว
แผ่นใหญ่มาบาดนี้แต่ว่าเลขเพิ่มมาเด้พี่น้องเอ้ย
ของเก่า
งวดว่าหันพี่น้อง3ตัวแตก
เดี๋ยวมันไม่มีเงินซื้อกระดาษ <laughs> มาได้เงินซื้อ600,000ซื้อกระดาษได้สิกระดาษแค่นี้ตัว
โอ้ พี่น้องแคนเป็นแคนเด้อบาทนี่3ตัวใครที่รอครับผม เนาะ
มากระเสือเอาตัว
เพิ่นให้มาอีหยังน่ะ
3 เก่า
039พี่น้อง039
สองตัวคิดว่าเป็นล่างหรือคิดว่าคือว่า42 524 บ่ใช่มาสิละ
เพิ่นก็บ่ว่าจังได๋แม่นบ่ คือยัดใส่กองเขามาลานเลย
เขาไปอยู่เขาไปทางไหน
โอ้เพิ่นยัดไว้ให้เลย
จะถึงเขาเตรียมรถเทเลกันตัว
ว้าย ได้แคบหมูมาพร้อมห่อแก้วมาพร้อม <laughs>
แต่ตายดิ
โอ้พี่น้องเอ้ย ปาโทปาโทบ่ธรรมดาเด้บาดนี้เฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี้
มากระเสือ
039พี่น้องแล้วก็2ตัวเพิ่นให้มาเพิ่มเติมงวดนี้กรณีพิเศษ
ล่างที่คิดว่า
เนาะ อย่าง52บ่
42 42
52 42
กันตายตัวนึงสิ
โอ้52 42พี่น้อง5242ครับผม โอ้บาดนี้พี่น้องเอ้ยจังคักบ่ โอ้เสียงเพลงข้างพุ่นมาพี่น้องเอ้ย
บุญมา
บุญบ่เทศกาลบุญเนาะ5242เอ้า52 52ตัวได้บ่42ตัวได้บ่ คือ
แต่มักจำใจให้มัน
โอ้ เอาพี่น้องเอาเดี๋ยวบาดนี้เฮาสิได้
จะว่าหาสองเป็นหาหาเขาดิ
ปริศนาละ52ปฏิว่า55 44 22ก็สิว่าไปอีกเด้
หาไว้ บอกว่าเปลี่ยนหลายแล้ว
บ่เอาหลายดอกแม่นบ่เอาแค่นี้เนาะ
แต่จ้ะ
เอาพี่น้อง093แอดมินจะเขียนกันให้พร้อมเด้อบาดนี้039 0 9กับ6เนาะอันตรายที่เนาะ
บอกแล้วเอาแต่ตัวนั้นเอาแต่ตัวนั้นน่ะ
เอาตัวนั้นติจะกลับเอามันบ่
มันต้องคิดเองแล้วทุกวันซื้อ
โอ้ซุ่มเขาต้องซื้อเขาต้องคิดเองดอกติ โอ้เอาไว้สั้นบ่
เพชรเนี่ยก็เห็นเขา
แผ่นใหญ่ก็บ่เห็นคันบ่มัก
โอ้มักเห็นเขา
โอ้
ถือตัวดิถือตัวไปถ้าบายไว้เส้นเนี่ย
โอ้ เอาพี่น้อง เนาะรอติดตามนับกันแล้วแอดมินจะเขียนให้เพิ่นบ่เหรอ
จำใจแล้ว
เขียนอัน โตไทยเฮาแปลไทยเป็นไทยคือเก่านี่ตัวเอารอเขียนเจ้าเขียนเด้อ
อย่าว่าอ่านบอกสิ
เอารอติดตามนำกันพี่น้องจะเขียนแปลให้อีกครั้งนึง เนาะ มักบ่ เรียกเขียนเรียกเลยมักบ่
บางทั้งสี่เลยดิ
โอ้ หาไว้แล้วบ่
ชื่อเลยสี่แล้ว4252ลังชื่อแล้ว
โอ้
ลายมือเนี่ย
มาตรงกันพอดีติ ขอโทษขอโทษขอโทษ เอาจะให้เพิ่นแปลให้ได้พี่น้องเด้อจะให้เพิ่นแปลให้ครับ แปลจากไทยเป็น <laughs> ไทยเฮานี่แหละ เอาผู้ใดอยากกลับก็กลับได้เด้อพี่น้องเด้อ มันบ่แน่บ่นอนเนาะใครอยากกลับก็กลับได้นะ กลับก็คือหมายถึง6กับ9นี่แหละพี่น้องเพราะว่าปู่ให้039 3ตัว
เห็นหน่อยนั่น
โอ้ อ๋อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมินจะโอ้ เป็นยังไงเนาะบานนี้เนาะ โอ้ พระธุดงค์พี่น้อง โอ้ เซียนขุนไกรครับผม ขุนไกรครับผมพระธุดงค์เด้อพี่น้องเด้องวดวันที่ ครับ67ครับ เนาะ มหาเฮงเด้อพี่น้องเด้อ พา ม่วนครับ อ้าว อันนี้เพิ่นแปลว่าให้พี่น้องเพิ่นแปล สามตัวก็หางเดียว สองแต่ว่าสองตัวมีสองชุดเนาะ
อืม ที่บ้านล่างเหรอที่ว่า
คิดว่าจะน่าจะมาลาง
ก็ธรรมดามัน3ตัวเมื่อนี้ไม่ต้องการสักตัว
ที่
เพราะมันศูนย์ลงไหล
โอ้ถือคิงอีก
ถือตัว
บ่ต้องกลับเลยสิ
เพราะการเราซื้อตรงเลย
ว้าบ่ต้องกลับกันเอาไว้คือเก่าเนี่ยล่ะเห็นบ่สันว่าขันเห็นบ่
เราจะ เพมันเนี่ย
เห็นบ่ว่าสันกลับบ่สัน ว่าขันก็ยังงาน สลับกันเนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยบาดนี่ มาถือ โอ้
ยังขึ้นสิ
เอา อันนี้คือ
เมื่อเราบันเห็นบ่น่ะ
แปลมาพี่น้อง แปลมาให้แล้ว อันนี้คือแปลมาให้เนาะ ถอดพิมพ์ ว่าง่ายซะ ถอดแบบออกมา ให้พี่น้อง แต่ว่าสิกลับบ่กลับพิจารณาเอาเนาะ
ใจเพิ่นเนี่ย ใจเพิ่น
อย่าลืม39เป็น36เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ แคปหน้าจอครับผมเลขพระธุดงค์ไม่ลงช่องเปิดแล้วกระติบข้าววันนี้ แคนเป็นแคนพี่น้อง อันนี้คือแปลออกมาให้แล้วพี่น้องเด้อ
มากระจัดเอาสิ
มากระจัดเอาพี่น้อง โอ้ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา เอา แคปหน้าจอครับผม อันนี้ถอดออกมาให้พี่น้องให้ชัดเจนเนาะอย่าลืม3639เนาะอย่าลืม
กันเลยบ่
บ่เนี่ยดิเนาะ ทุกตัวมีโอกาสมาเนาะ ออก3639คือจัง59 56กันดิ แม่นบ่ล่ะ
หกหาเก้าดิ
เห็นไหมสันงวดนั้นน่ะ ทั้ง65ทั้ง59เห็นไหม โอ้ เอาแคปหน้าจอครับผมเนาะสำหรับ
หกขึ้นมาดูแต่หกดิ
ฮะ
หกขึ้นมาดูแต่หก
โอ้6สิมาอีกบ่ติมาเนี่ยบ่นอนแล้ว เอาแคปหน้าจอเอาพี่น้อง โอ้ เอา อันนี้คือแปลออกมาให้ได้พี่น้องเด้อ เนาะ เอาแคปหน้าจอเอาพี่น้อง พระธุดงค์ไม่ลงช่องครับ เม็ดเดียวแต่ว่าเพิ่มเติมงวดนี้2ตัวมี2ชุดพี่น้อง
คิดว่าล่างเหรอคิดว่า
คิดว่าน่าจะเป็นล่าง โอ้มันก็บ่แน่บ่นอนเด้คันแม่นจับมาใส่กัน542ก็เป็นไปได้เด้อ
ไม่รู้แล้ว
เนาะ อ๋อพี่น้องเนาะบ่หลายดอกเพิ่นให้มาแค่นี้ เปิดกระติบเขาให้แค่นี้พี่น้อง
ต้องเข้าใจดอก
โอ้ เอาแคปหน้าจอครับผมขอให้เฮงๆปังๆครับ เนาะ โอ้ เอาหมุนมาทางนี้นะบัดนี้ เอานี่ แคปหน้าจอเลยพี่น้องเด้อพระธุดงค์ไม่ลงช่องครับ เปิดกระติบเขาครับผม ได้มาแล้วจังสี่แหละ ชุดเต็มของแท้ที่นี่ที่เดียว เนาะคนล่อกันทั้งประเทศเลย แคปหน้าจอครับผม